ผู้ปกครองโวย โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี ให้สส.พรรคส้มไปบรรยายในโรงเรียน หวั่นซ้ำรอยหยก เพจเฟซบุ๊กวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร เผยภาพโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี จัดกิจกรรมเสริมพลังคนรุ่นใหม่ ต้านภัยคอร์รัปชัน มีสส.พรรคประชาชนไปบรรยาย เพจระบุว่า พรรคส้มไปที่ไหนสังคมแตกแยกวุ่นวายไปหมด ล่าสุดเกิดขึ้นที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี ข้อความจากผู้ปกครองว่า วันจันทร์ที่ 2 กันยายน หลานไม่ได้ไปโรงเรียน ถามว่าทำไมไม่ไปโรงเรียน หลานบอกว่าวันนี้คุณครูให้เข้าฟังการบรรยายจากคนกลุ่มนี้ ตั้งแต่เวลา 7.30 ถึง 16.30 น.หลานเลยไม่ไป พวกเขากำหนดให้ชั้นม.5 ไปฟัง เขาบอกว่าประสานงานมา โรงเรียนเกณฑ์เด็กไปฟัง 18 ห้อง เด็กหลายห้องรู้ตัวก่อน 10 ห้องเลยขาดลาเยอะ พอไม่เต็มเลยเรียกห้องอื่นเพิ่ม เด็กถ่ายรูปส่งผู้ปกครองความเลยแตก ผู้ปกครองรุมด่า หลายคนไปรับลูกกลับบ้าน งานนี้แบ็คดรอปมีภาพหัวหน้าเท้งเด่นอยู่ตรงกลาง ทั้งๆที่ไม่ได้ไป ส่วนที่ไปเป็นสส.พรรคส้ม หนึ่งในนั้นคือทนายไว คนที่เคยมีข่าวรีดไถตั๋วเครื่องบินไปฝรั่งเศสจากผู้ลี้ภัย พร้อมติดแฮชแท็กพรรคส้มภัยสังคม และยังมีผู้ปกครองเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิโรงเรียน เช่น เพราะอะไรจึงให้คนพวกนี้เข้าหาลูกๆของเรา เห็นข่าวมากมายคนกลุ่มนี้ไม่มีความหวังดี แต่อยากตีสนิทกับเด็กๆ ระวังโรงเรียนจะเจอเคสแบบหยก ไม่ควรให้นักการเมืองเข้ามาในโรงเรียน ทางโรงเรียนเห็นเคสที่เด็กๆออกมาประท้วงไหม ทางโรงเรียนอยากให้เด็กออกมาเป็นแบบนั้นเหรอคะ คุณครูในโรงเรียนมีความรู้หลายท่านก็เอามาเป็นวิทยากรได้ แล้วเอาแต่พรรคส้มมาแค่พรรคเดียว บอกเลยว่าไม่เห็นด้วยอย่างมาก แอดมินเพจ Facebook ได้เข้ามาชี้แจงโดยย้ำให้ผู้ปกครองทราบว่า โรงเรียนได้รับการร้องขอจากกรรมาธิการ และเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับ ผู้ปกครองตอบกลับว่า แต่ที่ได้ฟังจากเด็กๆ เขาบอกทางโรงเรียนเชิญพรรคนี้เข้ามา แล้วทำไมไม่มีเอกสารใดๆแจ้งผู้ปกครอง เมื่อตรวจสอบคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภา ที่ไปร่วมกิจกรรมดังกล่าว มีแต่กรรมาธิการสัดส่วนพรรคประชาชน และเป็นสส.นนทบุรี ทั้งนายปรีติเจริญศิลป์ สส.เขต 5 นนทบุรี นายนพดลทิพยชน สส.เขต 4 นนทบุรี ส่วนนายคุณากร มั่นนทีไล หรือทนายไว สส.นนทบุรี พรรคประชาชน ที่เคยถูกแฉรีดเงินแนวร่วมสามนิ้วลี้ภัย ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมาธิการชุดนี้ เข้ามาร่วมกิจกรรม แต่ไม่มีคณะกรรมาธิการที่สังกัดพรรคอื่น เข้ามาร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย ดังนั้นไม่ต้องบอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้หวังผลทางการเมืองหรือไม่